สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel นะคะ ทักทายพี่น้องปล่องปายค่ะเมื่อนี่นะคะน้องแหม่มจะพาพี่น้องมาดูบรรยากาศหลังเวทีของพวกเราชาวคณะทีมงานศิลปินกุหลาบแดงสมจิตบ่อทองนะคะ ไปดูบรรยากาศด้านหลังกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตามน้องแหม่มไปเลยเด้อพี่น้องเด้อมาหอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าด้านหลังเวทีเป็นยังไงอยู่จังใดออกงานมือแรกทุกอย่างโอเคเพียบพร้อมอ่าพ่อเพียงเพียงพ่อ พร้อมจะออกรบออกแสดงกันแล้วหรือยังนะคะน้องแหม่มก็เพิ่งมาถึงงานนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูบรรยากาศด้านหลังเวทีกันนะคะ ว่าเป็นจังใดทีมแผนกสูตรแผนกขน อ่า แผนกต่างๆเป็นจังใดนะคะ พี่น้องสิพาพี่น้องไปดูบรรยากาศด้านหลังเวทีนะคะ โอเคนะคะ ตามน้องแหม่มมาเลยจ้า ป้าพาพี่น้องเดินดูด้านหลังเวทีนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่มาถึงแล้ว พาพี่น้องว่าเบิงแผนกแผนกคนนะคะแผนกแผนกเต้นเต้นคนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ มาดูน้องๆมาดูพี่ๆทีมงานเขาทำงานกันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันแรกของพวกเราเปิดฤดูกาลพร้อมแอนแอนแอนใส่งานเจ้าภาพนะคะ พี่น้องนะคะ โลพี่ต้อม โอเคไหมสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ไม่รู้จะมีแขกรับเชิญ
ตอนนี้ถึงไหนแล้ว พี่ต้อมใครก่อนจะมารับเชิญกลัวกลัวมีศิลปินมารับเชิญใช่ไหม
ค่ะกว่า
ไม่มาหรอกวันนี้ไม่มาไม่มาไม่มานะคะ
กว่า ธนสุนทรจะมา
โอเคปะค่ะทีมงานค้นขนของพวกเรา
ได้พี่ขอหน่อย
น้องฮอนด้าอันนี้เพื่อนตาสุดหล่อค่ะ
กระเป๋ากระเป๋าน้อย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ อันนี้คือทีมงานแผนกคนนะคะ พี่น้องตอนนี้กะกำลังลงมือเสียบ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 ขนกันนะจ๊ะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะตอนนี้นี่เสร็จแล้วพี่ต้อมเสร็จแล้วใช่ไหมตัวนี้นี่
นะคะยังค่ะยัง
ยังไม่เสร็จอ๋ออันนี้คือกำลังรอประกอบนะคะ
ยังไม่กล้าทำอะไรค่ะเพราะกลัวฝนเพราะว่ากลัวแขกรับเชิญมาอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ยังไม่กล้าทำอะไรกลัวแขกรับเชิญมา ตอนนี้ก็คือสิปลอดฝนละเนาะคิดว่า
ว่าบ่จ่ายเงินไปได้ก็ยังสิมาอยู่
แม่นบ่เฮาบ่จ่ายเงินก็ยังสิมาอยู่ติ
บ่ค่อยมีดอกงูมีแต่อนาคอนดา
อ้าวคือเป็นตาสร้างแท้
เนาะ
ความพร้อมของพวกเฮามื้อนี้ก็
บ่บ่แม่นเด้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะความพร้อมวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โอเคนะคะก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้คือทีมงานแผนกขนนะคะ อันเต้นนี่เดซันเต้นนี่อีหยัง
อันนี้ก็เต็นท์ขนเหมือนกันค่ะเต็นท์อุปกรณ์นะ
ขนคือกันบ่ เต้นขนอ๋อคู่นั่งนี่แม่นบ่ คู่นั่งเต้นนี่บ่
อ๋อครูนั่งบนบัลลังก์ค่ะบัลลังก์
อ๋อ ครูนั่งบนบนบัลลังก์ใช่ไหม ครูนั่งอันบนบัลลังก์แม่นบ่
ต้องเอาม้วนอยู่ข้างบนดิค่อยยื่นขึ้นไปก็เก็บ
พอยืนขึ้นค่ะคุณครูนะคะครูสอนเต้นของพวกเราปีนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ เจ้าเจ้าเจ้า ทีมงานนะคะ อันนี้คุณพ่อจอยค่ะกำลังเตรียมบูชาโต๊ะหมู่โต๊ะพระโต๊ะครูบาอาจารย์นะคะพ่อจอยพ่อจอยรับหน้าที่นี่ทุกปีค่ะพ่อพ่อจอยพ่อจอยนั่งเต้นนี่เนาะ นั่งเต้นพระนะคะเพราะว่าพ่อจอยเป็นผู้ดูแลนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งแต่ละเต็นท์แต่ละเต็นท์ว่าไผอยู่เต็นท์ใดเป็นจั่งใดแน่อันนี้คุณพี่รักทศพลค่ะ
สวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อ
พี่รักไปใส่กัน
เดี๋ยวพากันไปหาเข้าห้องน้ำก่อน
เอาสิไปหาเขาห้องน้ำ
แม่น
เอาคือฮู้ว่าน้องอยากไปนำ
มาแต่มามามา
<laughs> เพิ่นน่ะโอเคนะคะอันนี้บรรยากาศด้านหลังเวทีของพวกเรานะคะ
ทางไหนทางออก
จากเด้อป่ะ อันนี้น้องนางแดนเซอร์ฝั่งนี้ขึ้นหน้าแล้วนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกๆท่าน
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายทักทาย ทักทาย คิดฮอดคิดถึงพี่ๆทุกคนวันแรกของการทำงานขอให้ปังๆมันๆนะคะสาธุความพร้อมของพวกเราเป็นพร้อมของพวกเราเป็นยังไงบ้างวันนี้
พร้อมทุกอย่างค่ะ
พร้อมทุกอย่างค่ะขออย่างเดียวอย่ามีแขกรับเชิญเนาะ เออของแท้และแน่นอนอย่าอย่าให้มีเถอะเนาะ <laughs> รีโตนกันนะคะอ่ะเฝ้าคืนเฝ้าคืนคืนแล้วมาคืนให้แหม่มนำ <laughs> โอเคนะคะค่ะ ไปค่ะพี่น้องอันนี้บรรยากาศด้านหลังเวทีนะคะ ไปดูแต่ละซุ้มอันนี้คือคุณพ่อสมจิตนะคะอยู่บนรถคันสีฟ้าๆนะคะ
อันนี้ปกไปนั่ง
นี่ค่ะคุณพ่อสมจิตบ่อทองค่ะอีพ่อของเฮานะคะมาหอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกลูกเต้าเล่าหลานนะคะเพื่อนน่ะคักหลาย เตรียมตัวกันนะคะ นั่งนี่บ่ยาย
แมนจ้า
อืมเต้นพระเอกตัวนี
อันนี้มันเป็น้ไอ้นั่น มันเป็นสองชั้นไม่ใช่หรอเธอก็น่าจะเอา
อันนี้พี่นอมค่ะสวัสดีค่ะพี่นอม
เธอก็น่าจะเอาวางชั้นล่างแล้วเธอก็เอาชั้นบนนี่ปิดสวัสดีครับ
กำลังอยากน้ำสุดอยู่พี่น้องฝนลิ่นนะคะโอ้ยอาชีพอาชีพศิลปินพี่น้องเอ้ย ยากแต่แนวเดียวคันว่าหน้าฝนก็ได้ ยากแต่น้ำฝนอ่ะดึง <laughs> ดึงลบไปลบมาอยู่บ่ <laughs> เก็บนั่นน่ะซีนเฮียเออ ค่ะ อันนี้ก็ทีมอาจารย์นักดนตรีเดินทางมาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อาจารย์โอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทีมงานอาจารย์นักดนตรีทุกท่านเพิ่งมาถึงบ่หรือจังใด
บ่ ไอ้รถบัสจอด
โอ้ไปเข็นของ
ตอนนี้มันเพิ่นบ่ทันแล้วเลยบ่ขนขึ้นมา
โอ้ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะรอเวลาทำการแสดงสามทุ่มตรงนะคะ น้องแหม่มจะพาเดินอ้อมมาดูฝั่งนี้นะคะว่าใครอยู่ที่ไหนกันบ้าง สู่ตายเฮียโอ <laughs> คือหัวแนวนั้น
สู้สู้
<laughs> อันนี้น้องเปียโนนริตาค่ะสุ่มนางเอกพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วไป
อย่าเพิ่งทายค่ะบ่ทันได้แต่งหน้าค่ะ
ฝนหนาอุ้ยแต่บ่แต่งก็สวยแล้วบ่แต่งก็สวยแล้ว
แต่งหน้าก่อนจังมาถ่าย
โอเคบ่ยายมื้อนี้
เมียคือเก่าเหรอครับ
<laughs> เมียซุมือแม่นบ่
เมียคู่มือครับ
อันทั้งเต้นทั้งร้องเพลง
ทั้งเต้นทั้งร้องเพลงมักสาวขาเด้งครับ
อ่า โอ้มักสาวขาเด้งนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ อันนี้น้องเปียโนกับพี่
น้องเฟรมครับ
น้องเฟรมนะคะ นั่งด้วยกันนะคะดูแลกัน
อย่าว่าน้อง
อุ้ยอย่าว่าน้องเถอะเป็น
หนาว่ามันถาดห่างเอ้า
กัด กัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว
<laughs> อีหยังก่อ
หนาว่ามันถาดห่างเอ้าว่าเจ้าของกันน้อง
วิก็พอดีล่ะผีเน่ากับลงผูอันนี้ก็เบื้องหน้าผากนั่งก่อนนี้นั่งกันคิวให้ตำลงหน้าผากนั่งสนามบินดอนเมืองก็ยังอาย
เอ๊ะไม่เฮ็ด
เอาคือบอกให้น้อง คือบอกให้น้องนี่เท่านั้น
เขาค่อยพอกันตอนแต่งหน้า
โอ้
มันค่อยงาม
เออเขาจังพอกันตอนแต่งหน้าสวัสดีค่ะสำบายดีสำบายดีกำลังเฮ็ดคลิปอยู่ เพิ่งมาถึง
โอ้ยอันนี้ก็เพิ่งมาฮอด
เอา ฮอตมาฮอด
รู้จะมาล่ะ
หอบสูตรมาให้ไผล่ะค่ะ
หอบสูตรมา
ใส่ใส่สูตรผู้ใดบ่แล้วได้นี่สิมาเบิ่งสูตรสูตรงามหลายสูตรไผ
เอา
สูตรไผสิ
ชุดนางเอกชุดนางเอกเก่าแหม่
ใส่นี่บ่
ขาสั่นใส่บ่ได้จ้า
ปาอีหยังก่อ
ขาสั่นสั่นใส่บ่ได้จ้า
ปาดเพื่อนเอิดคือเว้าดีแท้ขาสั้นใส่บ่ได้ใส่ได้แต่ขายาวแม่นบ่
แม่ตัวหุ่นแบบตัวหุ่นนิ่ง
ตะหุ่นแบบใด
ตัวหุ่น
ปา
เออ
ด
หุ่นนางงามร้อยเจ็ดสิบ
ปาด
แรงงานตอนผมแข่งแน่
เกี้ยเท่า
ปานนั่นเตี่ย
ใช่ฉันตั้งนานเตะ
เออเดี๋ยวฉันไปล้างน้ำก่อน
คือโพดคือโพดแท้
เร็วๆจะจะไม่ได้อาบน้ำเทีย
เอาคือบ่อาบให้เขาเนาะเอาแซ่บบ่นี่
แสบขามันเด้อค่ะ
เอาสิเบิดละสู่กินแต่ผู้ดี
ลวก
น้องๆขึ้นหน้าได้หลายท่านแต่ว่าน้องแหม่มยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังหม้องนั่งก็บ่ทันได้มีเลยนะคะ
น้องแหม่มอย่าลืมนะน้องแหม่มได้ขึ้นเพลงอ่ะศิลปินกุหลาบแดงนะคะ รีบไปนะคะ
สามทุ่มใช่ไหม
รีบค่ะรีบค่ะ
เอาคือปอบแท้
อันใดก่อน
เอาคือปอบแท้
<laughs>
น็อตน็อตคนตาน็อต
เอาคือโพดแท้
ปันที่ไปแต่งหน้าทำผมคะ
ถ้าสร้างอยู่ค่ะ สร้างเว้าอยู่นี่แล้วบ่ทันได้เป็น <laughs> กดดันไปในโตได้พี่น้องบังคับให้เขาแต่งหน้าให้เออ ไป บอกว่าเสียวมงกุฎมาให้ใส่อันฟรีแต่ปีกายสองปีแล้วพี่น้องบ่ได้ใส่อยู่นี่
ซักซ่าเนาะเขาไปจอย
โอ้ยก็จักสิว่าจั่งใด
อุตส่าห์สั่งให้ย่างดี
เสียดายเนาะจะแม่นดุบุญบ่มี
จะได้ไม่ แล้วจะเอามาให้อีหลี สัญญาเลยในคลิปนี่
พุ่นน่ะ พี่น้องอะสัญญา
สัญญาแต่สามารถให้
พี่น้องเป็นพยาน เดี๋ยว พี่น้องเป็นพยาน เป็นพยาน
เขาไปมึง ยูทูบ อะไรเด้อ เอฟ ซี แล้วดาเด้อ
เอฟ ซี แล้วหลายคืออย่างอีกตัว อืมเป็นแมมเนี่ย
สัญสัญญานะ พี่น้องเป็นพยาน
สัญญาสัญญาจะเอามาให้
นั่นพี่น้องเป็นพยานให้น้องแหม่มนะคะว่า เขาจะเอามงกุฎมาให้น้องแหม่มถ้าเกิดบอมาให้พี่น้อง ทัวร์ลงได้นะคะ <laughs> เตรียมทัวร์ลงได้นะคะขันบอมาให้นะคะ พี่น้องเจอแน่นอนนะคะ ก็ขอบคุณพี่ชายล่วงหน้านะคะ ขอบคุณหลายๆที่หักที่แพงน้องแหม่มบว่ากันพี่น้องเล็กๆน้อยๆ
ด้วยกันเอฟ
เนาะ
ซี เอฟ ซี ครับเอฟ
เอฟซี
ซีตามตามตาม
เพิ่นละ ตามตามตลอดตามยัง
ตามมึง
นึกว่าแม่นตามเบิ่งน้องแหม่มบ่แม่นพี่น้องตามเบิ่ง
เอาตามตามคนสวยเนาะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบรรยากาศของเราก็ประมาณนี้ล่ะนะคะโอเคนะคะ
จังน้อยฝนก็ที่ตกละเบื้องละนี่
อ้าวคือว่าสั้นบ่ให้ตกบ่ให้มาบ่ให้มีโอเค
ไหวเด้ค่ะที่ฝนตกอ่ะ
อ่ะ สามร้อยโล
มาแต่เมืองเลยพุ่นมาแต่ภูกระดึงพุ่น
คันสิฝนตกนี่มันสิเป็นจังไดก่อ
เขาที่ฝนตกกับเมียกลับจบ
เอาคือสิว่าสั่นสิเซารีสอร์ทให้นอนดอก
อืมเพื่อใจสปอร์ตแท้
เงย
สมกับเอาเสี่ยวมงกุฎมาให้ตัวนี้เนาะ
นั่น พี่น้องเป็นพยาน ค่ารีสอร์ทสี่ร้อยค่ามงกุฎสามพัน
เตี้ย
พี่น้องว่าไปสิขาดทุนค่ารีสอร์ทสี่ร้อยค่ามงกุฎสามพันผู้ใดขาดทุนหนู
มแมนมงกุฎเบาๆแม่มันมงกุฎ
เบาตลอดแล้วของเพื่อนน่ะบ่เคยหนักจักเทื่อแต่ว่าเอามาให้มีแต่อันเวอร์ๆโพดโพงูบวบนะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของพวกเราวันนี้นะคะวันเปิดวงฤดูกาลวันแรกของพวกเราและก็เปิดใช้งานเจ้าภาพเลยเนาะพี่เนาะ
ปังแท้แน่นอน
ปังอีหยังละปัง ปังนี่คือเครื่องเสียงนะ
จากเด้อ
<laughs> ปังนี่คือเครื่องเสียงแม่นเนาะ
แต่ซีเมนต์กุ้งหรือจะมันซีเมนต์อย่างหึ แดนกันตื้อต่ำต่ำอยู่นี่
ค่ะหลายโอเคนะคะเดี๋ยวหนูจะพาไปดูแผนกอื่นกันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงตอนนี้ก่อนน้องนางเนี่ยเสือเขากำลังลงหน้าลงตาเขียนคิ้วทาแป้งแต่งโตนะคะพี่น้องบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะด้านหลังเวทีนะคะเดี๋ยวหนูจะพาเดินดูรอบๆนะคะว่าแต่ละหม่องแต่ละบอลแต่ละแกนี่เป็นจังไดนะคะ
น็อต ไปแต่งหน้ากูนะบอกใส่กระเป๋าแล้วกู
ไปกันเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูเต้น อ่าศิลปินกลุ่มพ่อพ่อแม่แม่ว่าอยู่ยังไงเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สองสามนานมาหอดกันได้ซ่องสาธุซ่องกฐินขอบคุณแม่แจมกิติมานะคะอันนี้แม่แจมนะคะนางเอกแจมกิติมาของเรานะคะแม่กำลังแต่งหน้าแม่แต่งหน้าแล้วลูกว่าในเห็นยังเบารวบรวบอยู่พี่น้อง
พอเห็นเมื่อคืนมา จ้า เอามาตั้งแต่งกระเด้อ เอาคือบอกว่าที่ได้คืนนั้นศิลปินกุหลาบแดงก้อนหมู
<laughs> พระเอกก็ว่า พระเอก สีได้คืนอยู่
อันนี้กุมารน้อยตอนออกอันตอนออกตอนออกลูก
<laughs> อันนี้ป้าใจดีบอกกุมารหน่อยตอนออกลูก
ต้องให้นางเอกออกลูกซะก่อน
<laughs> อย่าเบิ่งคักหลายอีพอว่าโอ้มีหอดกุมารหน่อยมานอนเฝ้าพี่น้องอุ้ยคักบ่คักพี่น้องนะคะ
พ่อยกต้นนี้พ่อยกต้นนี้
พอพ่อยกติแม่โอ
พ่อยกนางเอ้ก
ยยกตลอดนี่นะคะอันนี้แม่คุณแม่นางเอกแจมกิติมาค่ะมีหอดกุมารหน่อยมานอนเฝ้าพี่น้อง
ตอนถ้าออกลูกกันดิ
<laughs> กุมารหน่อยส่วนตัว อีหยังก็แม่
ตอนถ้าประสูติดิ
นอน นะคะ เอ
จากตอนนางเอกประสูติดิ
อ สากตอนตีหาสิเตยล่าแม่นบ่แม่ <laughs> นะคะอันนี้ก็เต้นพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่เฮานะคะ ฮึบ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  ฮัลโหลเป็นยังไงคะทางนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทางนี้ก็เป็นกะเทยคือเก่านั่นล่ะ
<laughs> อันนี้ก็กู้
ทางนี้ก็เป็นกะเทยคือเก่านั่นล่ะ
เอาแล้วคือเว้าดีแต่พี่น้องท่านนี้ก็เป็นคือเก่านั่นแหละบ่เปลี่ยนแปลงแล้วว่าคุณกุลิศนะคะ คนหล่อคนสวยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แพ้หนองอยู่ทวดทวดอยู่พี่น้องโพดโพโม่บอกบวบนะคะหมู่เขาแต่งหน้าเบิดละน้องแหม่มเว้ารวบรวบพี่ผู้เดียวพี่น้องเอาเบิ่งติล่ะ สีท่านหมู่บ่นี่สามทุ่มนี่เออนะคะ อันนี้ก็ เป็นเต้นพ่อพ่อแม่แม่ ศิลปินนะคะ ทีม ตลกทีมศิลปินนะคะ
ศิลปินหลาบแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นโรงครัวของพวกเรานะคะ พวนพวนอันนี้เต้นไม่ครัวเลยพี่น้อง วี ไอ พี พวนนะ
เป็นนางเอกนี่นี่
พวนพวนอันไหนก่อ
นางเอกไงว่าแม่ครัว
เอาเต้นนางเอกไงเต้
ครับนางเอกไง
นะคะ นี่บรรยากาศของพวกเฮาก็สิประมาณนี้นะคะ พี่น้อง ไปเดินดูเรื่อยๆค่ะ ด้านบนเวทีก็ อาจารย์ดนตรีก็กำลัง อ่าตั้ง เครื่องทีมดนตรีนะคะ อันนี้ก็คลิปพระเอกมองนั่งพระเอกเฮานะคะ พี่น้องกำลังขึ้นหน้านะคะ น้องทิวคนหล่อนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
แต่ละคนแต่ละหม่องแต่ละบอลแต่ละแกก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้น้องคิงกำลังละเมียดเขียดละไม่แต่งหน้าพี่น้องขึ้นคิวอยู่นะคะ ตอนนี้ช่างปลายของเรากำลังขมักเขม้นนะคะโปวดโพ่หมูวัวบักกือบักฟักบักแฟงบักตูบักแตง อันนี้ก็กำลังจุดธูปพี่น้อง <laughs> กำลังจุดธูปนะคะ แต่ละแผนกแต่ละหมองของเขาก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องนะคะ โอเคนะคะ คลิปหลังภาพพี่น้องทั่วหลังเวทีของพวกเราทีมงานศิลปินกุหลาบแดงสมจิตบัวทองกะมีบรรยากาศอย่างที่พี่น้องเห็นนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ แต่ตอนนี้หนูขอเนี่ยไปแต่งหน้าทำผมก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย